สวัสดีค่ะ พวกเรา Gampasy ค่ะ ก็วันนี้พวกเราเนี่ยก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาเล่นในงานหอการค้านะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้มันทำลายกฎหมาย แล้วก็ทำลายความเชื่อมั่นในสังคมเราค่ะ และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ช่วยร่วมต่อต้านเนี่ย เราเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เราเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกทางที่ถูกต้อง ไม่ว่ามันจะยากหรือว่าท้าทายแค่ไหนก็ตามค่ะ ก็เหมือนกับความรักค่ะ เราเนี่ยแก้ปัญหาคนเดียวไม่ได้ เพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่ถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งปล่อยมือออกไป มันก็คงจะขาดความไว้ใจ ความมั่นใจ จนทำให้จบความสัมพันธ์ไปได้ค่ะ ที่ฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าขับรถไปไม่มีเสียงเพลง ถ้าห่อผ้าเองแล้วไม่มีน้ำ ถ้าก่อนเข้านอนไม่ต้องมองดาว ถ้าหากข้าวของไม่กองอย่างนั้น ถ้าไม่อ่านรายชื่อเมนูอาหาร ถ้าไม่ผ่านมุมเดิมที่ดูหนังสือ ถ้าไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ้าเช็ดมือ ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าหากทุกคืนไม่มีแสงไฟ ถ้าหากหัวใจแข็งเป็นก้อนหิน ถ้าสนามบินไม่มีเครื่องบิน ถ้าหยุดสิ้นปีไม่มีอีกแล้ว ถ้าไม่เปิดดูรูปที่ไปเที่ยวกัน ถ้าไม่เจอรายการโปรดในทีวี ถ้าไม่เปิดดูหนังเรื่องเดิมที่ดูทุกที ถ้าไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร ฉันก็คงลืมเธอสักที ก็ก่อนที่เราจะไปเพลงต่อไปนะคะ เราก็อยากจะขอบคุณผู้จัดงานหอการค้าจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่ให้พวกเราที่มีความสามารถทางด้านดนตรีทั้งหลายเนี่ยได้มาโชว์ความสามารถนะคะ เพลงต่อไปเนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนในที่นี้เนี่ยน่าจะรู้จักดีค่ะ ใครมีรักที่เคลิ้มไปบ้างไหมคะ พบกับเพลงต่อไปค่ะ เคลิ้มค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ รู้ดีที่มันใจร้าย แต่ก็ไม่ไหวที่ยอมรับ ก็รู้ดีที่มันผิดสัญญา แต่ก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจดวงเดิมเคลิ้มลอยไป หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆใจ หัวใจที่มันงมงายแต่นั้นไม่เคยฟังกันเมื่อตอนตรงนั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไป หัวใจที่กำเนิดใจก็คอยทำร้ายตัวเอง รู้ดีว่าต้องพอแล้ว แต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนตัวเราไม่เคยสำคัญ เจอแต่ทุกทีก็หลงทางไป เพียงสบตากัน วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเหมือนโดนซ้ำๆใจ หัวใจที่มันงมงายแต่แค่ไม่เคยฟังกันเมื่อตอนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไป หัวใจเกี่ยวกับเนินใจก็คอยทำร้ายตัวเอง คีย์บอร์ดโซโล่ ท่อนต่อไปใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เพียงสบตาเธอใจดวงเดิมเคลื่อนลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลาย้อนคืนมา หัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเป็นตัวซ้ำๆสักใจหัวใจนี่มันงมงายแต่เกิดไม่เคยฟังกันไม่นอนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไปหัวใจถูกฟังกันใจเปิดไฟทำร้ายตัวเองหัวใจดวงนี้ไม่หลับจำเป็นตัวซ้ำๆสักใจหัวใจนี่มันงมงายแต่เกิดไม่เคยฟังกันไม่นอนเท่านั้นยังไม่พอขอยอมเจ็บช้ำต่อไปหัวใจถูกฟังกันใจเปิดไฟทำร้ายตัวเอง พวกเรา Gampasy ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะ